ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยระดมฉีดให้ได้ต่อวันประมาณ 40,000 คน เพื่อให้ไปถึงเป้าครบ 100% ทั้งจังหวัดนะคะ ซึ่งจะครอบคลุมไปถึงคนที่ไปพักอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย จะทำให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้ แต่เครือข่ายด้านแรงงานกำลังกังวลค่ะ ว่ากลุ่มแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบบางส่วน อาจจะไปไม่ถึงวัคซีน ติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เชิญค่ะ
ครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการตั้งศูนย์การฉีดวัคซีนทั้ง 25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนที่ในเขตเมืองก็มีการตั้งศูนย์ฉีดในพื้นที่ 6 จุดของพื้นที่เมืองเชียงใหม่เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายของการฉีดวัคซีนให้ครบ 1 ล้านคนครับ บรรยากาศที่ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่จุดนี้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน1 ใน 6 แห่งของอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่รองรับผู้ป่วยที่รองรับผู้ฉีดได้มากถึง 250 คนนะครับขออภัยนะครับ 2,500 คน บรรยากาศการฉีดวัคซีนช่วงเช้านี้เงียบเหงานะครับผู้คนบางตา ไม่ได้มีจำนวนมากเหมือนกับช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่เปิด Walk in เข้ามาฉีดวัคซีนทำให้ผู้ที่เดินทางมา ลงทะเบียนนะครับสามารถที่จะเข้าพื้นที่โดยไม่ต้องรอคิวเลยนะครับ สำหรับการฉีดวัคซีนที่จังหวัดเชียงใหม่เข็มแรกจะได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วก็เข็มที่ 2 จะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ ห่างกัน 4-12 สัปดาห์หรือว่าเข็ม 2 หากจำเป็นนะครับก็จะได้รับการฉีดแอสตราเซเนกาในทันทีครับ สำหรับเงื่อนไขในการฉีดมีด้วยกันคือ 1 นะครับก็เป็นภูมิลำเนาอยู่ที่เชียงใหม่อายุ 18 ปีไม่เคยได้รับวัคซีนหรือว่าหากกรณีที่อยู่ภูมิลำเนาอื่นนะครับแต่มาทำงานหรือว่าพักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทั้ง2กรณีนี้นะครับก็ให้แสดงหลักฐานเช่นบัตรนักศึกษาหรือว่าบัตรพนักงานนะครับรวมถึงหลักฐานอื่นๆเพื่อยืนยันว่าทำงานในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ด้านเครือข่ายแรงงานที่ทำงานด้านสิทธิแรงงานก็กังวลกลุ่มแรงงานบางส่วนนะครับอาจเข้าไม่ถึงวัคซีนโดยเฉพาะแรงงานต่างชาตินะครับซึ่งก็เสนอให้ภาครัฐทำงานเชิงรุกมากยิ่งขึ้นตั้งศูนย์เข้าไปใกล้กับแคมป์แรงงานหรือว่าชุมชนที่มีแรงงานข้ามชาติจำนวนมาก ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีแรงงานอยู่กระจายทั่วเมืองครับ
มีกลุ่มแรงงานจำนวนหนึ่งที่อาจจะเข้าไม่ถึงตัววัคซีนเนาะเนื่องจากเป็นกลุ่มแรงงานที่อยู่ในสถานะที่ยังไม่ถูกกฎหมายอะนะก็คือไม่มีเอกสารที่ชัดเจนเนาะ ซึ่งอันนี้อาจจะรวมถึงกลุ่มที่อาจจะมีการขยับเข้ามาในประเทศไทยในช่วงที่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิดหรือว่าก่อนการแพร่ระบาดของโควิดนิดหน่อยเนี่ยซึ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่มีกระบวนการ ที่เขาสามารถที่จะทำให้ตัวเองถูกกฎหมายได้ ซึ่งกลุ่มพวกนี้มีจำนวนเยอะพอสมควร นะเพราะในช่วงแรกๆกลุ่มพวกนี้ไม่ได้เข้าถึงวัคซีนเลย
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชุมชนแรงงานและแคมป์แรงงานมากกว่า 100 แห่งที่ผ่านมาพบการระบาดในคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่มากกว่าครึ่งเป็นกลุ่มแรงงานข้ามชาติในตลาดครับล่าสุดคลัสเตอร์ที่ระบาดในกลุ่มตลาดตอนนี้มีอย่างน้อย 13 แห่งในเขตเมืองนะครับแล้วก็ที่ตลาดเมืองใหม่ก็พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากสุดเมื่อวานจำนวนถึง 20 คนแล้วก็ตลาดวโรรสจำนวน 3 คน ขณะที่ชุมชนแรงงานต่างชาติแล้วก็แคมป์คนงานก่อสร้างก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหลายแห่งเช่นเดียวกันแล้วก็ เร่งตรวจค้นหาเชิงรุกด้วย ATK ด้วยนะครับ สำหรับยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ภาพรวมวันนี้พบผู้ติดเชื้อใหม่จำนวน 374 คนครับ สำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ฉีดไปแล้วถึง 70% นะครับขณะที่จุดที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้นะครับตอนนี้คิวแทบจะว่างเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ยังไม่ได้รับวัคซีนสามารถที่จะเดินทางมาที่นี่โดยเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะครับไปจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ขอบคุณค่ะ